วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2563 ตรงกับปี ค.ศ. 2020 เกิดมา 13 วันวันนี้แล้วเนาะ 14 ดิ เฮ้ย ไม่ 13
Gơt ôi sngai. Gơt puang sngai. Gơt phang ka sngai, knya no blau mgia knya.
13 วันนี้
Knya no blau mgia.
14 มันต้อง 15 ดิ ตะเนี่ย
Knya ma blau mong.
ตะเนี่ย 13 มาเตอ
Ô mong wa ba wa nong sngai.
นี่แค่เนี้ย ก็เลิกตุ้ยหึกนางนี่ นี่ นี่ หึกอายเกิน มอย วะ ก็วก
Tok tok gon nham glan.
นี่ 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 ก่อนหึก
Apa? Yo, ame ang la. Nu.
โอ้ อะไรเกิน มันตุ๊พ่องไงเรานั่ง
Apa?
มากึบไปดองทาง
Kata wa ta, kata tagum kemang. Ya, tagum, tagum.
เนี่ยแหละ เป็นเด็กอ่อนแอ อะไรก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้ นู่นหมาตัวเล็กๆ ไอ้ดำ ไอ้ขาว ไอ้ขาว
Mau ko hap ma bu dau nang.
พ่อคนตึง
Kong ôm một tụi mai hả ta ôm an.
การกองสิ
Nó tụi y su kata an.
ย้อนนะ
Lo yo. Kau ke klau nen ba te.
<laughs>
Heo.
มึงก็อาบดิ เอาลูกมานี่ เออ มึงก็ทำดิ เออ ดูดิ มึงคนเดียวใส่พระ ทำไมมึงเอาพระของกูไปใส่ด้วยเนี่ย ฮะ นางกวักกูนะเนี่ย ตัวเรียกเงินทอง ไม่น่าขายเกมไม่ค่อยได้ มึงเอาไปใส่นี่เอง ทำไมมึงหาตังค์ได้แล้วเหรอ มึงมาใส่เองเนี่ย
มาเดิน chụpอันนี้มาตึก
เอ้ย อีนาง อีนางเอ๋ย รอฮึกฮึกหนู คนละแคมละแคมฮึกนาง เอ้ย อยากก็จะกระจายดาว ยิ้มหน่อยดิ ฮัลโหล โอ้โห งาบ เอ้า
Hă kŏk ưp mơi.
Dah nang ha ni kŏk. Yua pơ kŏk sia pơ kŏk loi. Kŏk ưm kran, mia mai kran.
Hă.
Mà sẽ lâu. Hả? Mà đi jumbo mai?
Đi jumbo mai.
Klâu kơ nâu.
Klâu yao gê ni.
Klâu riu ti. เอามานี่ ไปเลย ดูมันทำหน้าดิ ดูดิ ดูดิ ขี้เกียจขนาดไหนเนี่ยฮะ
ไม่เอา ทำไม
มุกก็กันเงี้ย กรานดอนยัง
ทำไม
เคยมึงห้าว่างเมื่อยกราน เอามานี่เลย มา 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 เอาลูกมานี่ เอ้ย ยังไม่ได้อุ้มเลยวันนี้ มาเร็ว มาเร็วอีนาง
ว่าไงแม่
มาเร็วอีนาง สปีรอกอ่างกระเตือนอุ้มเข้มบุ้ง <laughs> อ้าว ก็จริงนี่ เมื่อกี้เอาไว้ในอู่ จบก่อนจริง เอาละ เหงาขี้นู่น อู้ หึกบนเนี่ย มุก โอ้ย แอบหลังอ่ะ เอ้ย แอบหลังไงแม่ ยิ
มันตุมาดัดอุ้ยกะ
ฮะ ไอ้ยำ อาม อาม
กะเปียน อีเปียน